อัชฌัตตา ธัมมา พะหิทธา ธัมมา อัชฌัตตะพะหิทธา ธัมมา ธรรมภายในก็มีธรรมภายนอกก็มีธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี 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 อัชฌัตตา ธัมมา พะหิทธา ธัมมา อัชฌัตตะพะหิทธา ธัมมา ธรรมภายในก็มีธรรมภายนอกก็มีธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี